เฮ้ยวันนี้เราจะทำอะไร นึกก่อน นึกออกแล้ววันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูพลาสติกทั้งเจ็ดประเภทเฮ้ยเอ๊ะเจ็ดประเภทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะพี่จะพาน้องไปดูพลาสติกทั้งเจ็ดประเภทของเรานะครับ ไปกันเลย
สวัสดี เราพี่ออปชั่นจะพาไปดูพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่หนึ่งไปดูกันเลย
Day two.
สวัสดีครับตอนนี้พี่ได้อยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับพี่ได้รับหน้าที่ไปหาพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่หนึ่งนะครับไปหากันเลยครับ ตอนนี้ครับพี่เจอแล้วนะครับพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่หนึ่งนะครับนี่นะครับสัญลักษณ์ เป็น กระปุกฝาดอกนะครับฝาดอก เดี๋ยวไปตามหาชิ้นต่อไปกันเลยนะครับผม นี่นะครับเราเจอชิ้นที่สองนะครับเป็นขวดน้ำดื่มนะครับสัญลักษณ์ก็มีเลขหนึ่งนะครับหรือว่ามีชื่อย่อว่า พี อี ที หรือเพชรนะครับ เรามาหาชิ้นต่อไปกันเลย โอเคนะครับชิ้นต่อมานะครับชิ้นที่สามนะครับสัญลักษณ์นะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ โดยพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่หนึ่งนะครับ มีชื่อว่า โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตนะครับมีชื่อย่อว่า เพท หรือว่า พี อี ที ดี นะครับ โดยมีคุณสมบัติก็คือเป็นพลาสติกใสแข็งไม่เปราะง่ายนะครับทนต่อ ทนทานนะครับ ป้องกันการรั่วไหลของแก๊สได้ดีนะครับสามารถนำไปรีไซเคิลเป็นหม้อแกงสังเคราะห์ทำเป็นเสื้อกันหนาวทำเป็นหมอนได้ครับ ก็ส่วนใหญ่ทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมันครับก็จะเห็นว่าก็จะเห็นทำเป็นขวดน้ำบ้างทำเป็นขวดน้ำดื่มหรือว่าทำเป็น บรรจุภัณฑ์ใส่อาหารที่เป็นของใสๆนะครับ เราไปดูของชิ้นที่สองต่อเลยนะครับผมไปกันเลย ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นพวก ถ้วยน้ำจิ้มนะครับก็จะเป็นพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพวก ฝาน้ำนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกประเภทที่หนึ่งเหมือนกันนะครับผม
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ พี่เอิร์ธได้รับหน้าที่มานำเสนอโพลิเมอร์รีไซเคิลประเภทที่ สอง ครับ ถ้าอยากรู้กันแล้วตามกันมาเลย นำเสนอโพลิเมอร์ประเภทที่สองนะครับ ก็เดินตามมาเลย อย่างแรกอะเราต้องยกตัวอย่างก่อนว่า ไอ้ประเภทที่สองอะมีตัวอะไรบ้าง พี่เห็นแล้วตัวหนึ่ง ตามที่มา ว่าอันนี้สถานที่จริงนะครับร้านขายขนมบ้านนี่ น้องตัวนี้นะครับประเภทที่สองของเราย่อมาจากเห็นไหม เอช ดี พี อี หรือว่า High Density Polyethylene นะครับก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นถุงถุงหิ้วเนาะอันนี้ใช้ทั่วไปเอาไว้แบบถือของด้วยนั่นสีใสขุ่นมีความยืดหยุ่นสูงไม่แข็งมาก แล้วก็ ฉีกขาดยากด้วย จึงเหมาะสมกับวัตถุที่ไม่จำเป็นต้องรักษาคุณภาพมาก และก็สามารถนำไปรีไซเคิลแบบเป็น food grade สามารถใส่อาหารได้ แล้วก็เราสามารถไปการผ่านความร้อน โดยเมื่อผ่านความร้อนเนี่ย ก็สามารถเป็นน้องถุงร้อนได้ครับน้องถุงร้อนแต่ตอนนี้ถุงร้อนหมดแล้วอ่ะเราไปดูตัวที่สองกันต่อภาชนะใส่น้ำยาล้างห้องน้ำอยู่หลังบ้านเราไปดูกัน
Wow.
โอเคเจอแล้ว เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำตา ไม่รู้อ่านไม่ออก แต่เพศของน้องเป็นเพศที่สองเหมือนกันเห็นไหม อยู่ตรงนี้จะนี่ กล้องเห็นไหม ก็ โดยส่วนใหญ่ถ้าสังเกตว่าอะไรอะไรนะ High Density Polyethylene เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์ใส่ของต่างๆมากมากเห็นได้ชัดแล้วก็มีสีขุ่นจะไม่ค่อยใสโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชอบใช้กับไอ้พวกที่ใส่บรรจุภัณฑ์อันตรายต่างๆ ส่วนเห็นถุงถุงหิ้วเนี่ยก็จะใช้กับพวกวัตถุร้อน หรือพวกอาหาร food grade ส่วนอันนี้ก็จะใส่กับบรรจุภัณฑ์ที่มีความเป็นกรดสูง เพื่อกันไม่ให้สารหลุดรั่วออกไปครับ เราเจอบรรจุภัณฑ์น้ำยาล้างมือครับ ก็เป็น เอช ดี พี อี เหมือนกันประเภทที่สองนะดู นี่เห็นไหม เห็นชัดไหม นี่ เอช ดี พี อี ส่วนตัวนี้ก็จะมีลักษณะขุ่นเหมือนกัน ซึ่งขุ่นถึงขั้นว่าไม่มีความใสเลย ก็เขาเน้นที่ว่าคุณภาพเนี่ยจะมีความแข็งกว่า เปราะมากกว่า แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่เปราะมากกว่า ก็ตัวนี้จะผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะ บรรจุภัณฑ์ที่มีความเป็นเบสสูงกรดสูง ซึ่งการการรั่วไหลตอนนี้รั่วมาแล้วเพราะเปิดฝาไปแล้วนะครับ แล้วก็ น้องเนี่ย ไม่สามารถจะรีไซเคิลได้เนาะเพราะว่าเป็นคุณภาพแบบเป็นของแข็งแล้ว ไม่สามารถนำไปโดนอุณหภูมิ ถ้าโดนอุณหภูมิร้อนก็จะเปราะแตกแล้วก็ไม่หลอมเหลวไปครับ ไปเจอกันที่ประเภทที่สามครับ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้กับพี่เรด้านะครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่สามกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้กับพี่เรด้าที่โลตัส วันนี้พี่จะพาน้องๆไปหาพลาสติกรีไซเคิลหมายเลขสาม หรือโพลีไวนิลคลอไรด์นะครับ สิ่งที่พี่คิดได้ก็คือ มีเทปท่อ พี วี ซี แต่พี่ว่าท่อ พี วี ซี มันจะหาง่ายแล้ว พี่จะพาน้องไปหาเทป เทปแรปใสนะครับ ถ้าไม่ผิดก็ต้องเป็นตัวนี้ ไหนนะหมายเลขสามอยู่ไหน นี่เลย เทปใสนะครับ เทปแรปห่ออาหาร เราจะมีพลาสติกหมายเลขสามนะครับ เป็นพลาสติกรีไซเคิลแต่ถ้ารีไซเคิลมาเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอก็จะมีม้านั่งพลาสติกกับกรวยจราจร เดี๋ยวพี่พาน้องๆไปหากรวยจราจรกันนะครับ เอาละครับน้องๆ ตอนนี้พี่เจอกรวยแล้ว เป็นพลาสติกรีไซเคิลหมายเลขสามถ้าสมมติว่าเราใช้ wrap แล้ว แล้วเราเอาไปทิ้ง เราสามารถนำมารีไซเคิลเป็นกรวยจราจรได้นะครับ เราสามารถนำพลาสติกมารีไซเคิลแล้วมาใช้เป็นประโยชน์ต่อไปได้ แล้วเจอกันในหมายเลขสี่นะครับน้องๆ บ๊ายบาย
ต่อไปพี่ออมจะพาน้องๆไปตามหาพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่สี่ใครอยากรู้บ้างไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะพี่ออมก็ พาน้องๆมาถึงที่เซ็นทรัลโลตัสแล้วนะคะ จะพาน้องๆไปรู้จักกับพลาสติกเบอร์สี่นะคะ ก็คือโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำค่ะ หรือว่า density low density polyethylene นะคะ ตัวย่อก็คือ แอล ดี พี อี ค่ะ มีคุณสมบัตินิ่มเหนียวใสทนทาน แต่ไม่ทนต่อความร้อนนะคะ ยืดหยุ่นได้พี่ออมจะพาน้องๆไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ค่ะตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือพวกหลอดพวกนี้นะคะพี่ออมจะยกตัวอย่างก็คือ อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ดูค่ะดู นี่นะคะ อ่านค่ะ หลอดรักโลกจริงไม่ทิ้งไมโครพลาสติกนะคะ ก็คือสามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ ก็คือ เอ่อนี่ค่ะสัญลักษณ์ อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ สี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีสัญลักษณ์เบอร์สี่อยู่เหมือนกันค่ะ
แยกไว้นะแยกกับ ขยะแล้วก็ไอ้ตัวที่มันเป็น ข้างห้อง
ตัวอย่างที่สองนะคะ อันนี้ค่ะเป็นถุงซิปสำหรับเอ่อใช้กับอาหารนะคะ ก็จะพาน้องๆมาดูตัวอย่าง ค่ะนี่เป็นตัวอย่างสองชิ้นที่เราได้ยกตัวอย่างมานะคะไปต่อกันที่ พลาสติกรีไซเคิลเบอร์ที่ห้าเลยค่ะ
สวัสดี วันนี้เราจะพาไปดูพลาสติกประเภทที่ห้า ไปดูกันเลย วันนี้เรามาตามหาพลาสติกประเภทที่ห้ากันค่ะ ไปดูกันเลย เจอแล้วค่ะ พลาสติกประเภทที่ห้า เจอแล้วค่ะ พลาสติกประเภทที่ห้า พลาสติกหมายเลขที่ ห้า มีชื่อว่าโพลีโพรพิลีน ชื่อย่อว่า พี พี ใช้ทำเป็นกล่องจานชาม นำมารีไซเคิลเป็นชิ้นส่วนรถยนต์ เช่น กันชน และไม้กวาดพลาสติกค่ะ
เรามาถึงพลาสติกประเภทสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่ หก อยู่นี่นั่นเองค่ะ น้องๆเห็นกันไหมคะ
No!
น้องๆจะเห็นใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะและนี่ก็คือพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่ หก นั่นเองค่ะ หรือว่า polystyrene ตัวย่อคือ พี เอส นะคะ พลาสติกประเภทนี้จะเป็นอ่าพลาสติกที่ใสแต่ว่าฝ่อและแตกหักง่ายค่ะ ที่จะพาน้องๆไปดูเรื่องของพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่ หก กันนะคะ ตามมาเลยค่ะ และนี่นะคะคือพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่หกหรือว่าพอลิสไตรีน ค่ะนี่ก็คือเพื่อนๆของพอลิสไตรีนหรือว่าพลาสติกรีไซเคิลประเภทที่หกตัวย่อ พี เอส นั่นเองค่ะ จะเป็นพวกโฟมใส่อาหาร เนี่ยเช่นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ข้างบนตรงนู้นค่ะ นี่นะคะ นี่คือสัญลักษณ์รีไซเคิลค่ะ อืม ประเภทที่หกแล้วก็ตัวย่อ พี เอส ค่ะ พลาสติกประเภทนี้อ่าสามารถรีไซเคิลไปเป็นไม้แขวนเสื้อ ไม้บรรทัด แผงสวิตช์ไฟถาดใส่ไข่
เดี๋ยวกันค่ะ เราจะพาไปดูตัวอย่างของที่ทำมาจากพลาสติกประเภทที่ เจ็ด กันนะคะ นี่เลยค่ะ พลาสติกประเภทที่ เจ็ด นั้นไม่ได้ระบุชื่อจำเพาะไว้ แต่สามารถนำมาหลอมใหม่ได้ค่ะ
บ๊ายบาย